ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกบสุวนันท์ได้อวยพรวันเกิดให้กับสามีรู้แล้วอายุจริงๆขอไม่เปลี่ยนแล้วค่ะเมื่อรู้อายุแล้ว นางเอกดังตลอดกาลค่ะสำหรับกบสุวนันท์ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวหลังจากที่พากันไปดินเนอร์และค่ำคืนที่ฉลองวันเกิดให้กับคุณสามีและคุณบุ๊ทนั้นหรือวุฒิพรปยพรวัฒน์ที่โดยเธอนั้นกับกบสุวนันท์ได้โพสต์ภาพและเขียนข้อความอวยพรวันเกิดให้กับคุณสามีว่า Happy Birthday นะครับและขณะที่ก็มีความสุขมากมายที่แข็งแรงและปลอดภัยอยู่กับเราไปนานๆนะคะรักพ่อที่สุดเลยค่ะท่ามกลางคอมเมนต์จากมากมายจะเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับบุ๊ทและเมื่อปีนี้อายุครบ 52 ปีแล้วนะคะแต่บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเพราะว่าทั้งคู่นั้นดูหนุ่มและยังหล่อสุดๆเลยล่ะค่ะ